ครับไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมของทหารนะครับท่านผู้ชมฮะจะปลูกฝังให้น้องๆในวัยเตรียมอนุบาลเด็กอนุบาลรู้จักรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สถาบันหลักของชาตินี่เขาต้องปลูกฝังกันยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน พาไปดูที่นี่ฮะโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์บริบูรณ์ธนวัฒน์ค่ายเมงรายมหาราชอำเภอเมืองเชียงรายนี่นะฮะ ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลฐานบกที่ 37ค่ายเมงรายมหาราชพร้อมกำลังพลจิตอาสาครูโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์บริบูรณ์ธนวัฒน์นะครับนำเด็กนักเรียน ระดับนี่ครับเตรียมอนุบาลแล้วก็ไปจนถึงอนุบาล 3 เลยนะครับมาร่วมกิจกรรมที่ว่านี้ครับเคารพธงชาติไหว้พระสวดมนต์ ทั้งหมดที่ว่าเนี่ยครับเป็นการปลูกฝังอุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้เด็กมีจิตสำนึกจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติโอ้โหนี่สอนให้นั่งสมาธิบางคนนี่นั่งนิ่งเลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้บางคนนั่งนิ่งแต่ตานี่ลืมตาแป๋วเลย บางคนโยกหน้าโยกหลังเหมือนแบบว่าอะไรเข้าสิง นี่ฮะเด็กๆถือว่าเก่งนะฮะเพราะว่าเด็กระดับเตรียมอนุบาลจนถึงอนุบาล 3เนี่ยโอ้โหนี่บางคนนี่ออกมาเต้นโอ้โหใส่เต็ม
ค่ะได้ออกกำลังกายไปในตัวนะคะเช้าๆแบบนี้
โอ้ไป ใช่ เพราะหนาวด้วยเนี่ยเห็นไหมบางคนที่ต้องใส่เสื้อกันหนาวมาเลยสนุกสนานนะครับคือนอกจากกิจกรรมสันทนาการแล้วเนี่ยพวกข้อคิดอะไรต่างๆเนี่ยพี่ๆทหารเขาก็จะสอดแทรกไปในกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ
อืม อ่า